ทีนี้พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลยพระองค์ทรงบอกว่า พระองค์ทรงบอกว่า ในอัลกุรอานที่บอกว่าเพื่อนะกุนตุมค็อยรออุมมะ พวกท่านคือคนที่สุดยอด พวกท่านคือมนุษย์พันธุ์ดีก็เรียก ไม่ใช่มนุษย์พันธุ์ลาลังอ่ะ เพราะบ้านปลายคือเทโยคือสวรรค์ไม่ใช่อยู่ในนรก เพราะเราไม่ได้มาพันจากอิบลิสอิบลิสเขามาจากไฟเขาพันของเขาพันธุกรรมของเขามาจากไฟแต่เราพันธุกรรมของเรามาจากดินมาจากอาดัมพันสวรรค์ นั่นคือเลยค่อยรู้มาคือพันดีของถ้าพันดีข่าวสารกับเพลงพี่น้องที่รัก มันมีข่าวสารตั้งแต่สิบเจ็ดบาทลูกสิบเจ็ดบาทถ้าว่าแดงฮีตนี่ก็คือ การลดมาฮีตนึงถ้าว่าเม็ดแตก การราคามันก็จะตกถ้าว่าสั้นน้ำสั้นขึ้นหมดราคามันก็จะตกถ้าว่าสั้นดีนี่คือแป้งอ่ะลูนึงไม่ต่ำแต่สี่สิบแปดบาทใส่ในปากแล้วไล่เลยคือสั้นจัดที่นิ่มอ่ะมีเหมือนกันนะ ในตัวในตัวของงัวนั้นตัวนั้นเนื้อราคาไม่เหมือนกันพี่น้องที่รัก ถ้าหากว่าเนื้อเปลือกพุ่งนั้นราคานึง เนื้อสั้นหนอกนั้นราคานึงเนื้อสั้นในนั้นราคานึงเสื้อรองไห้ราคานึง ถ้าโดกก็ไม่เหมือนกันโดกวัวอักกันราคานึงโดกโครงราคานึงโดกข้อทกราคานึง บางคนชอบต้มโดกข้อทก ที่นี่ถันคือเนื้อดีที่สุดในตัวหัวนั้น ที่นี่อุมมะตั้งแต่นบีอาดัมอะลัยฮิสสลาตุวัสสลามจนถึงนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คุณคือเป็นอุมมะที่ดีที่สุดเลยท่านดี ค็อยรออุมมะอุคริญัตลินนาสถูกอุบัติขึ้นมาให้เกิดมาบนดุนยานี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเกิดมาแบบว่าไม่อยากจะเกิดแต่มันเกิดออกมาไม่ใช่นะอัลลอฮ์เจตนาให้เกิด เพราะมันดีมันสุดยอดของดีก็อยากมี ให้เป็นคอลิฟะตุลลอฮ์ฟิลอาร์ดีผู้พิทักษ์ผู้พิทักษ์ พิทักษ์สันติราษฎร์ พิทักษ์คุณธรรมพิทักษ์จริยธรรมก็เรียกคอลิฟะตุลลอฮ์ อุคริญัตลินนาสตะมุรูนะบิลมะรูฟวะตัลเฮานะอานิลมุนกัร เนื่องด้วยพวกท่านส่งเสริมในเรื่องความดี อะไรที่มันดีๆเรามาปั๊มเรามาพยายาม ส่งเสริมให้เกิดขึ้นที่ลูกของเราเกิดขึ้นที่ล้านของเราให้มันเกิดขึ้นในชุมชนของเราให้เกิดขึ้นในหมู่บ้านของเราเมื่อเราไปเห็นลูกเขาได้รางวัลที่หนึ่งนึกแปรบว่าถ้าเป็นลูกผมนี่ผมหลักตายอ่ะ นี่ไงอยากจะให้เกิดขึ้นที่ลูกเราใช่ไหม ไปได้ยินลูกเขาอ่านฟาติฮะเสียงดีเสียงเพราะของสามสิบยุสนึกแปรบวันนี้ถ้าเป็นลูกผมเลยผมหลักตาย เราไปเห็นในชุมชนลูกเขาได้เรียนถ้าเป็นแข่งฟุตบอลกันได้ทำได้อันดับหนึ่งโอ้นี่ถ้าเป็นลูกผมผมรักตาย อันนี้ไงพอเริ่มร้อยใช่ไหม นอนเล่มวยอยู่ที่บ้านตั้งโซกตั้งเขาโอ้ท่านหมดเลยได้เรียนได้ที่ถ้าเป็นลูกผมมันร้อยตายอ่ะอันนี้ห้องดีเราอยากให้มาอยู่ที่เรา ตะมูรุนบิล มารูฟ และอันที่สองก็คือพวกท่านมีลักษณะที่ว่าตันเฮานะอานิลมุง กัดนั่นก็คือทำหน้าที่พิทักษ์ในเรื่องของสิ่งไม่ดีเริ่มมาตั้งแต่เรื่องเล็กๆเมื่อเด็กแต่เดินแก้ผ้านั่นเราไม่อยากชอบอ่ะโอ้อย่าออกมาลูกอย่าออกมา เด็กๆใช่ไหมวัยรุ่นใช่ไหมนะไม่หายเราไม่ยอมมันพอเห็นปุ๊บรู้สึกได้ใจทันทีเลยไอ้นี่ไม่ดีเลยถ้ามาไม่ดีหรือเราเห็นคนในชุมชนของเราที่เดินไม่คุมหัวมันรู้สึกแปรบตอนนี้มันมันเขาเรียกมนุษย์พันธุ์ดีมันเกิดขึ้นในหัวใจถ้าเราไปเห็นเขาไม่ไม่คุมหัวนั่นเรานึกในใจทันทีเลยนะ เฮ้ยไม่ไก่พาดเว้ยแต่ที่เล่งไม่ได้ไม่ใช่ลูกเราล้านเรา เพราะบางทีลูกเราล้านเราก็เต็มที่อยู่แล้วอ่ะ อ่ะอ่ะอยู่เลวลูกเราล้านเราก็เต็มปราบอยู่เลวแต่รู้สึกเขาเร็วความรับผิดชอบชั่วดีมันเกิดขึ้นใน ใน ดี เอ็น เอ ก็เลยเอ้ยไม่ได้ ไปเห็นเด็กดูดใบจากแปรบทันที อ่าถึงแม้ว่าเราดูดอยู่นะแต่โอ้มันอายุยังน้อย แม้แต่ร้านค้าของแบบเนี้ยอายุไม่เกินสิบแปดปีนั่นเขาไม่ให้จับนายนะ ถึงแม้เขาอยากได้เงินแต่เขาไม่ทำลายเยาวชนก็เรียก มันมีลิมิตมีขอบเขต อันนี้ไงนี่คือรู้สึกชั่วดีขึ้นมาถ้าเราเห็นลูกหลานของเราติดกัญชายกตัวอย่างเช่นถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนไม่ดีก็รับไม่ได้นี่คือว่าความรู้สึกนึกคิดมันเกิดขึ้นในหัวใจเพราะท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าพวกท่านคือค็อยรออุมมะตินอุคริญัตลินนาส นี่คือพันธุ์ของมนุษย์จริงๆถ้าเราลบไปเลยในพันธุ์ของมนุษย์ไอ้นี่คือสุดยอด